สวัสดีครับพ่อไข่มุกครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาตามแนวทางความฝันของพ่อไข่มุกครับ ในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อไข่มุกก็โทรให้ผมมาหาตั้งแต่เช้าครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้าครับ เพราะว่าพ่อไข่มุกบอกว่าจะไป ขุดมันเนาะ
ครับ
ครับ ก็คือ <coughs> ช่วงนี้ไม่ว่างครับ
ครับ
แต่เมื่อวานบอกว่าฝันดีมากเนาะฝันเมื่อคืนนี้เนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับ ก็เลยกลัวว่าจะลืมก่อน
ครับ
ฝันปุ๊บก็เลยรีบโทรบอกผมด้วยเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาฟังความฝันของพ่อไข่มุกด้วยกันครับ ว่าพ่อไข่มุกฝันว่ายังไงบ้างครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เว้าเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับอ่าพอเว้าฝันเสร็จพี่ก็สิไปขุดมันตอนบ่ครับ
ขุดมันต่อครับ
โอเคครับ
ครับ
เริ่มเว้าเลยครับผม
ก็ฝันว่ามีญาติพี่น้องหรือว่าไอ้คนรู้จักกันนะครับผู้ผู้ใหญ่นี่แหละสี่หาคนนี่แหละเขาส่วนผมไปตัดไม้เพิ่นว่าไปไปไปเพิ่นว่าไปตัดไม้อยู่ในป่าแต่ว่าป่าจังได๋ผมว่ามันมันเป็นภูเขาเลยเด้มันสูงไหม
ครับ ครับ
บัดนี้ตัดตัดลงมาต้นหนึ่งต้นนี้สูงแฮงเด้ตัดออกมาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาเบิดไหมครับเพิ่นเอาแค่กิ่งเอาแค่กิ่งหน่อยๆนึงผมก็เลยถามว่าตัดไปเฮ็ดหยังซ้ำนี่ผมถามเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกเฮือนเพิ่นว่าปลูกเฮือนให้ไผล่ะเพิ่นว่าผมถามมาเนาะเพิ่นก็ว่านั่นเด้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นซี้ไปผมก็หันไปเบิ่งว่าสิก็เห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อยครับจับมือกันอยู่นะจูงมือกัน
ครับ
อันอันผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนี่คือว่าคนที่เสียไปแล้วเด้ครับคนที่เสียไปแล้วคนในหมู่บ้านนี่แหละเสียไปแล้วจับมือกันอยู่บัดนี้ผมก็หันกลับมาครับผมก็ซอยเขาเฮ็ดเนาะตัดไม้ตัดหยังพอตัดไปได้พักหนึ่งปุ๊บประกอบกำลังประกอบปุ๊บผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่านั่นแหละไอ้สองยายนะนะยายกับหลานนะนะเพิ่นก็บอกผมเพิ่นก็บอกว่าฮู้บ่นี่บ้านนี่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าได้เพิ่นว่าจังซี่ไปเฮ็ดให้เป็นบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าเพิ่นว่า
อืม ครับ
ผมว่าเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้ามาจากไสมันคืออยู่ในป่ามันคือบ่มีไอ้หมู่บ้านนะผมว่า
ครับ
มันคือเจ็ดสิบเก้าพอหันกลับไปอีกเทื่อนึงเห็นน้องไข่มุกอามาปลุกผมว่าป้าป๋าส่งหนูไปโรงเรียนหน่อยผมก็เลยหูเมียเลยครับ
โอ้แปลว่าฝันก่อนสิแจ้ง
ครับ
แปลว่าอ่าถ้าฝันแบบนี้นี่เป็นฝันดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ก่อนสิแจ้งนำความฝันนี่อาจสิแม่นก็ได้
ครับ
เพราะว่าอ่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกว่าเวลาฝันอ่าช่วงใกล้สว่างเนาะ
ครับ
มันสิแม่นเนาะพี่อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันครับ
ครับ ครับ
อ่าในรอบนี้เนาะครับคือพ่อไข่มุกเนาะครับฝันว่า มีคนพาไปตัดไม้
ครับ
คือในป่าลึกเนาะครับ
ในป่าครับ
แล้วในช่วงที่ตัดไม้อยู่นี่มีมีไปเจอผู้หญิงกับเด็กน้อยเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าอ่าแล้วก็เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับผู้เฒ่าครับ เสียไปแล้วครับ
ครับ
ทั้งสองเลยครับ
เป็นคนที่อ่าพ่อไข่มุกรู้จัก
หูจักอยู่ครับ
เด็กน้อยเด็กน้อยก็เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วครับ
อ๋อแล้วผู้เฒ่านี่ตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนี่เพิ่นอายุจักปีนะพี่
อายุหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าปีแล้วเด็กน้อยครับ
เด็กน้อยครับเก้าขวบครับ
อ๋อเด็กน้อยก็เก้าขวบ
ครับเพราะว่าผมไปถามมาแล้ว
อ๋อ
อันนี้ไปหามาแล้วครับ
ครับครับอ๋อก็คือพี่หลังจากที่ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
มื้อเช้านี่ก็รีบไปถาม
ไปถาม
อ๋อเพราะว่าแถวบ้านเฮาเวลาฝันแบบนี้เนาะก็คือสิตีใส่อายุของคนตาย
ครับ ครับ
ครับแล้วก็คนที่เฮาฝันเห็นเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืมครับครับอ่าคนตายอ่าก็คือเห็นคนเห็นเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อยจับมือกันอยู่
จับมือกันครับ
ครับ
จับมือคือจังไอ้จูงแขนกันแบบนี้นะย่างไปนำกันครับ
ครับครับ แล้วพี่ในความฝันนี่พี่ได้เว้าอิหยังกันบ่ครับกับผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนี่
บ่ครับบ่ได้เว้า แต่ว่า
เพิ่นเพิ่นแค่บอกว่าอ่าบ้านที่สิสร้างนี่คือบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า
ครับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนนี้เป็นคนบอกแม่นบ่ครับ
บอกครับ อันนั้นนะเพิ่นเว้าเองเพิ่น
อ๋อครับครับเพราะว่าอ่าหมู่ที่ว่าไปตัดไม้นำกันนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาตัดไม้เฮ็ดบ้านให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยสองคนนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
อืมครับครับก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับอ่าแล้วพี่สิยึดเอาตัวเลขตีตัวเลขนี่ให้ท่านผู้ชมเป็นตัวไหนแน่ครับพี่
ก็ตามนี่แหละครับที่จดไว้ครับ
ก็คือ ตัวที่เขียนไว้ให้ผมเขียนไว้ให้นี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ที่พี่บอกเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขคืออ่าพ่อไข่มุกสิยึดเอาตัวเลขคืออายุของ
คนตายครับ
คนตายคือตายตอนอายุหกสิบห้าปี
ครับ
ในความฝันเนาะ
ครับ
ก็เลยเอาศูนย์มาใส่เป็นศูนย์หกห้า
ครับ
ให้ระวังศูนย์เก้าห้าไว้ด้วยครับท่านผู้ชมสลับเลขหกให้ระวังเลขเก้าครับสลับเลขเก้าให้ระวังเลขหกไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดเป็นเลขสองตัวด้วยครับเวลานำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับท่านผู้ชมแล้วก็มีศูนย์เจ็ดเก้าไอ้เจ็ดเจ็ดเก้านี่คือบ้านเลขที่
ครับ
ของอ่าคนตายท
แม่นครับ
ี่เพิ่นสิมาเฮ็ดให้เนาะ
ครับ
ครับพี่ก็เลยเอาศูนย์มาใส่นำเพราะว่าเป็นบ้านคนตาย
เอาศูนย์มาใส่นำ ครับ
อ๋อครับเป็นศูนย์เจ็ดเก้าแล้วเก้าหนึ่งกับหกหนึ่งพี่
เก้าหนึ่งนี่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยครับ
จับมือกัน
จับมือกัน
ตีแบบง่ายๆครับ
ผู้เฒ่าก็ตีแบบง่ายๆคือเป็นเก้า เด็กน้อยก็ตีเป็นหนึ่งไปเลยครับ
อ๋อ แล้วก็กันหกหนึ่งนำ
ครับ
ครับครับกับโบเน่เนาะพี่เนาะเพราะว่าเด็กน้อยกับผู้เฒ่าจับมือกันเนาะ
ครับ
อันนี้คือเป็น ตัวเลขเพิ่มเติม
ครับ
ที่เฮาตีเพิ่มเติมให้เนาะเพราะว่าเพิ่นจับมือผู้เฒ่าตีเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมบนเนผู้เฒ่าผู้ยิ่งอาจจะเป็นสี่เก้าหนึ่งก็ได้บางบางท่านอาจจะเสริมเข้ามาเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ผมก็พูดเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆครับแต่ให้ท่านผู้ชมยึดเอาตัวเลขที่พ่อไข่มุกให้ก็แล้วกันครับบางท่านอาจจะวิเคราะห์ตัวเลขออกมาได้ดีกว่าผมทั้งสองคนก็ได้เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านเพื่อนอาจจะมีประสบการณ์ในการตีตัวเลขเก่งมากๆเลยครับเท่าที่ผมเห็นคลิปมาแล้วเพื่อนจะคอมเมนต์มาให้เบิ่งเนาะเลขก็ออกตามนั้นก็บ่อยครับท่านผู้ชมครับ ในงวดนี้สรุปแล้วคือมีตัวเลขประมาณนี้แม่นบ่พี่
แม่นครับ
ครับที่มากที่สุด
ครับ
ครับก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพ่อไข่มุกครับฝันว่าตัวเองไปตัดไม้ในป่าลึกครับแล้วก็ไปเจอคนที่ตัวเองรู้จักครับก็คืออ่า ผู้หญิงคนแก่คนหนึ่งแล้วก็เด็กคนหนึ่งจับมือกันอยู่ครับเป็นคนที่พ่อไข่มุกรู้จักและทั้งสองคนก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับเพื่อนที่ไปตัดไม้ด้วยกันครับบอกว่า อ่ามาตัดไม้เพื่อที่จะไปทำบ้านให้กับคนตายทั้งสองคนครับ แล้วก็คนตาย บอกว่า อ่าบ้านหลังที่จะทำขึ้นมาบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า
ครับ
ครับก็คือได้ตัวเลขก็คือเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
ครับที่ได้ยินจากปากของคนตายครับพ่อไข่มุกก็เลยเอาศูนย์มาใส่เป็นศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็อายุของคนตายเนาะ
ครับ
ก็คือหกสิบห้าปีครับพ่อไข่มุกเอาศูนย์มาใส่เป็นศูนย์หกห้าครับแล้วก็เด็กอายุเก้าขวบ
ครับ
ครับแต่พ่อไข่มุกว่าเก้ามันตรงกับ คนแก่กับเด็กอยู่แล้วก็เลยเอาเก้าหนึ่งตีเพิ่มเติมครับแล้วก็ให้ระวัง หกหนึ่งด้วย
ครับ
ครับตัวเลขก็จะมีประมาณนี้ครับผมเขยอีสานใต้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับมีแต่ความสุขนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลกันทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อไข่มุกมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับขอให้เลขออกตรงๆเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ